ท่านรองนายกและรัฐมนตรีพาณิชย์ภูมิธรรมเวชยชัยได้เคยพูดหลายหน
ครับ
ว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยใช้ต้นทุนที่สูง แต่นายกเศรษฐาบอกว่าผมอยากจะเปลี่ยนคำว่าใช้ต้นทุนที่สูงนั้นเป็นคำว่าเราเทหมดหน้าตักหมายความว่า เราต้องทุ่มเทการทำงานเพื่อพี่น้องประชาชน
ครับ
และข้อสำคัญมีอีกประโยคนึงฮะ อยากจะให้รัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยทุกคนเวลาไปพูดคุยกับพี่น้องประชาชนอย่าไปบอกว่า ทำไม่ได้ เราถูกเลือกเข้ามาเพื่อให้ทำให้ได้ ทำในเรื่องที่สำคัญที่สุดโอ้โหนี่ประโยคนี้ประโยคทองนะ คือถ้า ทำวิธีไหนไม่ได้ก็ตามไปทำวิธีอื่นให้ทำให้ได้ แล้วทำไปมีปัญหาที่คนก็ต้องเปลี่ยนคน นี่ เป็นประกาศสิทธิ์เป็นประกาศสิทธิ์นะฮะ
เทหมดหน้าตัก
เราถูกเลือกมาเพื่อให้ทำให้ได้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่สุด
ใช่ครับ
รัฐบาลของประชาชนต้องลดช่องว่างระหว่างฝ่ายบริหารและพี่น้องประชาชนให้ได้
ใช่ครับ ฮะ
เราอยากให้พี่น้องประชาชนเข้าถึงผู้บริหารได้ อยากให้เป็นมิติใหม่ของการทำงานให้รัฐบาลนี้
ครับ
นะฮะ
ฮะ
และนายกเศรษฐายังบอกด้วยว่านอกเหนือจากรัฐมนตรีของเพื่อไทย 17 ท่านนี้ยังบอกว่าถ้าได้มีโอกาสคุยกับพรรคร่วมรัฐบาลอื่นก็จะเน้นย้ำเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่ง
คุณเศรษฐาบอกว่าไม่ควรให้ทุกอย่างที่จะดำเนินการเพื่อประชาชนเนี่ย
ครับ
มีอุปสรรคหรือขีดจำกัด ทั้งในเรื่องงบประมาณเวลาข้อกฎหมายหรือการเข้ามาบริหารงานช้าลงไปเล็กน้อยเป็นขีดจำกัดในการทำงานงั้นผมว่ารัฐมนตรีจะไปอ้างไม่ได้งบประมาณไม่มีเวลาไม่พอนะกฎหมายไม่เอื้ออำนวยเนี่ย อ้างไม่ได้ในการทำงานนะ แต่ว่าเรื่องลดราคาพลังงานเนี่ยคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะฮะก็ได้มีแนวทางมาแล้วครับคุณวัชระ ว่าจะลดได้ยังไงบ้าง กลไกหลักก็คือใช้การปรับลดภาษีสัมปทานมิตรนะฮะ ลดราคาน้ำมันดีเซลทันทีนะฮะแล้วก็ ลดภาระของกองทุนน้ำมันเพื่อจะปรับโครงสร้างราคาและภาษีอย่างยั่งยืนด้วย แต่ว่าเบนซินเนี่ยจะพิจารณาช่วยเหลือชดเชยแบบเฉพาะกลุ่มนะฮะ ค่าไฟก็ลดทันทีโดยใช้กลไกในการยืดการชำระหนี้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยไปก่อน ในช่วงที่ต้นทุนไฟฟ้ายังสูงอยู่ เพื่อจะลดภาระที่ซ้ำเติมต้นทุนไฟฟ้าครับคุณวัชระ
ดูทรงการทำงานของรัฐบาล เร็วแบบว่าใส่เกียร์ 5เลยนะฮะ
<laughs>
วันที่แถลงนโยบายต่อสภานี่ก็น่าติดตามครับคุณธีระฮะ
ครับ
เพราะว่า กระสุนมันจะไปตกในสภาตอนนั้นนะฮะแล้วก็รัฐบาลก็มีภาระหน้าที่ที่ต้องชี้แจงนโยบายแหละครับ
ครับครับ
ที่ผ่านมานั้นรัฐบาล ได้มุ่งหน้ามุ่งตาไปทำงานในฐานะการบริหารบ้านเมืองในฐานะคนทำการบ้าน แต่ทีนี้คนทำการเมืองเนี่ย
ครับ
มันจะไปตกอยู่ที่สภา
อืม
เพราะว่า ฝ่ายค้าน หรือว่าที่ฝ่ายค้านหรือไม่อยากเป็นฝ่ายค้านอย่างเช่นพรรคก้าวไกลเนี่ยนะฮะ มีหลายเรื่องที่จะต้อง ไปฝาก และไปฝัง รัฐบาลอยู่ในสภา ว่าเรื่องใดที่รัฐบาลจะทำ นโยบาย ที่เกี่ยวกับกองทัพนโยบายที่เกี่ยวกับกฎหมายอะไรต่างๆแก้ไขรัฐธรรมนูญจะเอายังไง ไอ้คันรัฐบาลจะตอบบอกว่าเราแก้ไขแน่นอนอย่างนั้นอย่างนี้คนที่รับมีดรออยู่กลายเป็นสวอีกครับสวบอกว่ารัฐบาลจะแก้รัฐธรรมนูญเหรอแก้แค่ไหนคุณจะแก้ยังไง เนี่ยครับถึงบอกว่ากระสุนมันจะไปตก เพราะว่าสวเขาก็รับมีดรออยู่ เรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยนะฮะ
ผมว่า ไม่น่าห่วงนะฮะเรื่องนี้เพราะว่าทักษะของการที่จะหลบเลี่ยงปัญหาต่างๆเหล่านี้ ในช่วงการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยถ้าผ่านมาได้เนี่ยประเด็นแถลงนโยบายไม่น่าจะเป็นปัญหา นะฮะช่วงจัดตั้งรัฐบาล <laughs> ตอนนั้นไม่มีอำนาจด้วยยังไม่ได้เป็นรัฐบาลด้วย ยังรอดมาได้คุณวัชระคิดดูตอนนี้
อ่าอ่า อ่า
มีสรรพกำลังพร้อมแล้วเนี่ยนะฮะ
อืม
ไม่ต้องห่วง